เฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วซีน่าโดนจับตัวไปอีกแล้วไม่นะ เดี๋ยวนะซีน่ากำลังจะหนาวจัดจนถึงตายเดี๋ยวก่อนเฮ้ยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้ามาใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้เล่นไปแล้วก็คือเป็นวันฤดูหนาวนะซานตาคลอสก็มาที่บ้านเราก็ได้ตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยกันแต่ว่ายังไม่ได้มาเปิดของขวัญเลยนะทุกคนแล้วก็ซีน่าของเราเนี่ยยังไม่ได้ให้ของขวัญที่ซีน่าซื้อให้ไอเดนนั่นก็คือกีตาร์นั่นเองก็เลยยังทำกิจกรรมในวันคริสต์มาสไม่เสร็จนะคะมีแค่ซีน่าคนเดียวตอนนี้โรสของเราเนี่ยได้ออกไปเรียนเรียบร้อยแล้วล่ะเราจะให้โรสเนี่ยได้เรียนโดยการวันนี้นะจะหาเพื่อนใหม่กันแล้วกันอีฮินะคะเพราะว่าการเรียนของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบประสิทธิภาพดีมากดีที่สุดนะคะเราก็ให้โรสเนี่ยได้ไปเจอเพื่อนใหม่บ้างอีก1ชั่วโมงซีน่าของเราจะได้ไปทำงานแล้วนะวันนี้ก็สลับกันอีกเช่นเคยป๊อปจะให้ซีน่าไปทำงานคนเดียวนะคะแต่ว่าเสียดายเดี๋ยวนะเสียดายว่าถ้าให้ซีน่าไปทำงานคนเดียวนั่นก็คือเราไม่สามารถเก็บทาสมาได้นะทุกคนการนำเสนอหน้าชั้นเรียนโรสต้องนำเสนอต่อหน้าคนทั้งห้องเธอมีไอเดียดีๆที่ทำให้การนำเสนอของตนมีสีสันขึ้นได้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่ครูต้องการจริงๆก็ตามเธอควรจะทุ่มสุดตัวให้กับการนำเสนอที่โดดเด่นหรือว่าแค่ทำตามที่ครูต้องการดีล่ะ ป๊อบว่านะคะเราถ้ามีไอเดียดีๆเนี่ยเราควรจะทุ่มสุดตัวเลยมากดีกว่านะคะทุกคนตอนนี้ไอเดนขีดงานก็คือแบบเหลืองอลามทองแบบนี้เลยนะเพราะว่าเราทำงานเสร็จครบแล้วนะสรุปแล้วว่าป๊อบคิดว่าทำงานที่บ้านเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะไอเดนเดี๋ยววันนี้ไหนๆก็ไม่มีคนอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวป๊อบจะให้ไอเดนทำงานที่บ้านแล้วกันนะเดี๋ยวนะวันนี้นะคะงานของไอเดนก็คือพ่นรอยขูดขีดเขียนเป็นเวลา2ชั่วโมงคืออะไรเนี่ยทำไมเราจะต้องไปพ่นรอยขีดเขียนด้วยเนี่ยเราเป็นนักวิจารณ์อาหารนะอย่างที่2คือกินอาหาร4จานที่ย่านแฟชั่น <laughs> อันนี้น่าจะง่ายกว่าแต่ไอเดนอาจจะอ้วนขึ้นได้นะไม่เป็นไรนะไอเดนนะเราเป็นนักชิมอาหารไงเราจะต้องกินอาหาร4จานที่ย่านแฟชั่นดังนั้นเราจะต้องไปที่ย่านแฟชั่นก่อนเป็นอันดับแรกย่านแฟชั่นนั้นน่าจะอยู่ในเมืองนี้นะคะคาปูชิโน่ไม่ใช่ เอสเปรสโซ่ย่านแฟชั่นอยู่ตรงนี้เลยสิ่งที่เราจะไปได้สถานที่ที่เราจะไปได้นั่นก็คือชีวิตนี้ต้องป๊อปนะคะไปคนเดียวก็แล้วกันมาแล้วค่ะนี่ก็คือย่านแฟชั่นนั่นเองเราก็จะต้องไปที่ร้านอาหารซึ่งมีอยู่1ร้านเท่านั้นนะเป็นร้านอาหารน่าจะเป็นแบบว่าราเมงนะทุกคนเราจะต้องสั่งอาหารมา4จานเลยทีเดียวเราสามารถรีวิวได้หรือไม่ไม่ใช่กินเฉยๆเราจะมารีวิวด้วยนะคะอย่างแรกก็คือเอดามาเมะนะคะเราจะให้เรนมาทานอาหารโหมีคนนะคะเล่นกีตาร์ท่ามกลางหิมะที่ตกค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวเพราะว่าพื้นเนี่ยเป็นสีขาวแต่ไม่มีใครเลยในตอนนี้นะเธอเล่นให้ใครดูล่ะเนี่ยโอเค
Kiba Blafa Gazi Usinet
Tanaka.
นี่ก็คืออาหารอย่างแรกนะป๊อปก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะเอาเดี๋ยวข้างในทำไมมีปากกาอยู่ข้างในนี้มีดินสอด้วยอะคืออะไรอะ
Ashkua.
อ๋อเธอใส่ดินสอลงไปในอาหารไม่ได้นะทุกคนอาหารที่อยู่ในจานจะต้องกินได้นะเธอใส่อะไรลงไปแล้วเนี่ย
Yeftime Abasan.
คนนี้รู้สึกโมโหแล้วเดี๋ยวนะไอเดนนี่ก็คืออันนี้คือชิมหรือกินหรือยังไงหรือรีวิวไอเดนไม่เห็นรีวิวเลยอาหารทำไมอยู่ดีๆเดินมาคุยกับคนนี้ล่ะเนี่ยจานต่อไปเราจะกินร้านเดิมอีกเช่นเคยเพราะว่าร้านนี้อาหารมันน่าสนใจดีราเมงเพราะว่าทำได้แล้วนะอันต่อไปก็คือดังโง่เหรอทุกคนเพราะคิดว่ามันเป็นชื่อผมซะอีกลองชิมดูนะอันต่อไปอู้ทุกคนสั่งอะไรมาเนี่ยอันนี้เป็นซูชิเหรออันนี้เป็นราเมงแน่ๆเลยต่อไปไอเดนก็จะชิมนะเหมือนลูกชิ้นนะทุกคนดูดิเป็นไงบ้างไอ เดนรสชาติอาหารเธอกินแล้วเธอรู้สึกว่ายังไงคะอร่อยหรือเปล่า
Imshan Shaj Seraphi
เดี๋ยวนะ
Fireparted Wef Wef
ตอนนี้ไอเดน รู้วิธีการทำแล้วนะคะอาหารที่เรากินไปเมื่อกี้แล้วก็ค้นพบสูตรอาหารไปแล้ว2จานจากทั้งหมด21สูตรที่มีในโอ้โห27เลยเหรอพูดผิดเมื่อกี้
Benu Siflurf Koba Lampima Ukinik
โหมีตั้ง27สูตรแน่ต่อไปเป็นซูชินะคะแล้วก็ซูชิปลาปักเป้าโอ้โหอันนี้น่ากินน่ะเดี๋ยวลองซูชิปลาปักเป้าก่อนละกันนะทุกคนมันจะต่างกับซูชิธรรมดาไหมเอ๊รูปร่างมันก็เหมือนกับคนที่เมื่อกี้สั่งมานะให้ไอเดนชิมดีกว่าเป็นไงบ้างไอเดนโหไอเดนตาสีฟ้านี่หว่าน่ารักมากเลยเดี๋ยวนะน้องโรสโตมาเนี่ยตาสีน้ำตาลเหมือนน้องซีน่านะ
Up Borrow.
เป็นไงบ้างไอเดนรสชาติเหมือนไอเดนของเราเนี่ยจะต้องน้ำหนักเพิ่มแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าวันหนึ่งกินอาหารตั้ง4จานเนี่ยในหนึ่งมื้อนะหมดเวลาเรียนของวันนี้แล้วโรสเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้โรสก็กลับบ้านมาแล้วนะเดี๋ยวจะพาโรสมาที่นี่แล้วกันเผื่อโรสจะได้ทำการบ้านที่นี่นะตอนนี้โรสรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยอุ้ยตอนนี้โรสไม่มีความสนุกเลยทุกคนโหบ่าย 3เรากินอาหารได้แค่3จานอยู่เลยยังรีวิวไม่เสร็จเลยต่อไปเป็นซูชินะคะทุกคนซูชิธรรมดาหรือว่าเอาร้านนี้บ้างดีกว่าซูชิเราน่าจะเคยกินแล้วนะร้านนี้จะมีฮอทดอกเต้าหู้แฮมเบอร์เกอร์ผักก็เป็นอาหารทั่วไปนะทุกคนมันฝรั่งแผ่นกับซอสซาลซ่า <laughs> เอานี้แล้วกันดูเหมือนเป็นของกินเล่นนะไอเดนจะได้ไม่แบบอุ้ยมีคนมานอนตรงนี้ด้วยไอเดนจะได้ไม่จุกเกินไปนะตอนนี้ไอเดนน่าจะแบบว่า <laughs> น้ำหนักขึ้นอย่างแน่นอนมีคนมาประท้วงตรงนี้ด้วยอะไล่ใครหรอ <laughs> ไล่คนนี้หรือเปล่าคนปัจจุบัน <laughs> นายกใน The Sims อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ตอนนี้น้องโรสนะคะไม่มีความสนุกกันป๊อปจะให้น้องโรสมาร้องเพลงกันละกันนะก่อนที่จะทำการบ้านตอนแรกจะให้ทำการบ้านที่นี่อะไรอย่างนี้ไม่น่าจะทำไหวแล้วล่ะตอนนี้แล้วทำไมได้เงินล่ะเนี่ยตอนนี้400กว่าซิมโมเลียนนะไม่รู้เงินมาจากไหนไม่รู้มาจากซีน่าไม่น่าจะใช่จากซีน่านะมาจากไอเดนหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะคะไอเดนชิมอาหารครบ4จานแล้วต่อไปพ่นรอยขูดเขียนเป็นเวลา2ชั่วโมงป๊อปไม่รู้ว่าจะไปพ่นตรงไหนอะทุกคนอาจจะต้องไปย่านที่มันมีที่ให้คนพ่นรอยพ่นสีอะไรแบบนี้หรือเปล่าป๊อปไม่แน่ใจเหมือนกันนะก่อนจะไปที่อื่นนะคะป๊อปเรามาดูน้องโรสร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงแบบไม่อ้าปากนะทุกคน ไม่มีเสียงอะไรเลย โรส โรสร้องแบบไหนเนี่ยลูก ปากไม่ขยับเลยโรสเฮ้ยมีคนมาเชียร์โรสด้วย วู้ไม่มีเสียง ต่อไปนะเราจะพาไอเดนไปที่ย่านที่น่าจะมีที่พ่นที่ขีดเขียนอะไรนี้น่าจะเป็นย่านศิลปะนะ ไปที่แกลเลอรี่อันนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะให้โรสตามไปด้วย มาถึงแล้วปกก็ไม่แน่ใจนะว่าที่นี่จะมีหรือเปล่านะทำไมมันโล่งขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ขูดขีดนี่ไง ไม่ได้อ่ะ มีหิมะปกคลุมอยู่วัดหิมะปกคลุมอยู่มันก็เลยขูดเขียนไม่ได้ งั้นเราย้ายมันมาไว้ตรงนี้ได้ไหม นี่เลย เราเอามาไว้ในศูนย์ศิลปะเลย นี่อันเล็กนะคะแบบ DIY มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ให้ไอเดนมาขูดขีดบนนี้เป็นไง แล้วทีนี้พื้นนะคะพ่นรอยขูดขีดเขียน บนพื้นในพิพิธภัณฑ์ที่แสดงของศิลปะนะคะ มันก็แบบว่ามีรอยของไอเดนนั่นเอง <laughs> ทำเพราะว่ามันเป็นงานนะทุกคนนะโอ้โหเหมือนคนที่ใส่ไม่ดีเลยมาขูดขีดอะไรในนี้ <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นที่นะถือว่าเขาเนี่ยเอาขึ้นมาไว้ให้เราขูดขีดแล้วกัน จะให้โรสมานั่งตรงนี้โรสทำการบ้านดีกว่านะตรงนี้เลยนะคะ มากับคุณพ่อ ซึ่งตอนนี้คุณพ่อของเราก็ทำงานอยู่ เราจะมาดูกันว่าไอเดนได้ขูดขีดเนี่ยเป็นรูปอะไรนะทุกคนก็คือพ่นสีนั่นเองพ่นสีลงบนพื้นเฮ้ยไอเดนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหุยได้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้นะคะประสิทธิภาพของไอเดนก็คือดีเยี่ยม เป็นรูปอะไรเนี่ยไม่มีรูปร่างนะหรือว่ามันยังไม่เสร็จร้านปิดหมดแล้วทุกคนอะไรเนี่ยเพิ่ง6 โมงเองร้านปิดหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวให้เดนมาช่วยสอนการบ้านโรสนะคะช่วยคิดการบ้านตรงนี้นี่ร้านนี้ยังไม่ปิดเลยเขาขายอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้น่าจะขายเป็นที่เป่าลูกโป่งสบู่นะคะฟองสบู่อันนี้ก็จะเป็นหน่อ ไดโนเสาร์ต่างๆนะคะเขาของสะสมมาขาย ตุ๊กตาอะไรเนี่ยวูดูหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยตุ๊กตาวูดูจริงๆด้วยของคุณนายโซอี้ยังไม่ได้ผูกจิตน่ากลัวมากถ้าผูกจิตเราจะเป็นยังไงเราไม่เล่นของดีกว่าแต่ซีน่าน่ะชอบเล่นของนะทุกคนอีก2 วินาทีซีน่าจะทำงานเสร็จแล้วโอเคซีน่าทำไปแล้วอ๋อนี่ไงร้านมันเปิดแล้วทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นตลาดในยามค่ำคืนนะคะในย่านศิลปะของเราเดี๋ยวให้ซีน่ามาที่นี่ด้วยดีกว่านะทุกคน
Meshkafrub, Messafinia, Wapano.
นำซีน่ามาที่นี่ซีน่ารู้สึกหิวข้าวพอดีเลยนะตรงนี้มีตลาดนะคะให้ซีน่ากินอะไรดีอะไรก็ได้ที่เป็นมังสวิรัตินะสั่งอาหารเป็นเฮ้ยไม่มีเลยอ่ะสั่งสินค้าไม่มีอะไรเลยที่แบบว่าซีน่ากินได้น่าจะมีฝั่งนี้นะที่เป็นผักผลไม้อะไรพวกนี้เมื่อกี้ไม่มีของเลยค่ะร้านนี้ไม่มีของที่มังสวิรัติกินได้เลยนะมันไม่เขียนว่ามังสวิรัติกินได้อะทุกคนโอ้นี่ไงมีผักผลไม้นะให้ซีน่ากินกล้วย กินกล้วยกับสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็กินผลไม้นั่นแหละทุกคนกินองุ่นอะไรอย่างนี้แอปเปิลโคนแล้วน้องโรสก็หิว แต่น้องโรสไม่ได้เป็นมังสวิรัตินะคะ ดังนั้นสั่งอาหารได้ กินอะไรดีกินปอเปียะแล้วกัน ส่วนไอเดนนะคะ ไอเดนมาคุยกับซีน่าดีกว่า ตอนนี้ซีน่าของเราเนี่ยเป็นคนที่ดังมากๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ ซีน่าเพิ่มลงในซิมสแกม ตอนนี้ให้ทุกคนแบบมา enjoy นอกบ้านบ้างนะ จริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้ออกจากนอกบ้านเลยนะเนี่ย อยู่แต่บ้าน ลืมไปเลยว่าโรสจะมีคอมด้วยนะทุกคน ให้โรสเล่นเกมดีกว่า แล้วก็ใน part ที่แล้วป๊อบคิดว่าโรสจะควรจะได้เรียนมหาลัยหรือเปล่านะทุกคนค่ะ ก็มาค้นคว้ากันดีกว่า ค้นคว้าเกี่ยวกับมหาลัยมี2มหาลัยนะคะ หรือว่าดูทุนการศึกษาก็ได้ อีเมลขอคำแนะนำจากครูดีกว่า โอ้ค่ะหนูเรียนมไหนดีเนี่ย เอาซีน่าเล่นกีตาร์เฉย เฮ้ยทุกคนนี่ไง กีตาร์ที่ซีน่าจะต้องให้ไอเดนแต่ว่ายังไม่ได้ให้นะคะในวันคริสต์มาส เรามาให้ของขวัญกับไอเดนกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือกีตาร์ที่ซีน่ากำลังเล่นอยู่นี่แหละ อ้าวมันไม่มี หยุดเล่นก่อนซีน่า เอาใหม่เลยเนี่ย นี่นะคะกีตาร์อะคูสติกคนมีเสน่ห์ นั่นก็คือไอเดนของเรานั่นเองที่รู้สึกมีเสน่ห์แทบจะตลอดเวลา
Prezu? Oh yeah?
ไอเดนเป็นคนโรแมนติกนะทุกคน นี่ให้แล้ว ตอนนี้ซีน่ารู้สึกเศร้าอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ จุดหมายของชีวิตอะไรเนี่ยกลัวไม่ได้ทำตามฝันเหมือนเดิมอีกแล้ว กลัวตลอดเลยนะเนี่ย ไอเดนชอบของขวัญนี้เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ ให้ย้อนหลังแล้วกัน แล้วก็ที่บ้านเราเนี่ยยังไม่ได้เปิดของขวัญเลยนะทุกคน เฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วซีน่าโดนจับตัวไปอีกแล้ว ไม่นะ เฮ้ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย โอ้โหไปแล้วค่ะ เฮ้ยตกใจหมดเลย เมื่อกี้ป๊อบก็แค่ให้ทุกคนกลับบ้านแล้วก็ให้ซีน่าอาบน้ำเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้านอนนะ เพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้ว ไอเดนป๊อบให้มาพัฒนาทักษะการเขียนแล้วอยู่ดีๆ ซีน่าก็โดนจับตัวไปอีกแล้วอะทุกคน เฮ้ย จะได้กลับมาไหมเนี่ย ตอนนี้โกรธสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าสูญเสียการควบคุมนั่นเอง ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย ซีน่าทนกับการถูกเซาซี่ไม่ได้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะซีน่ากำลังจะหนาวจัดจนถึงตาย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย พาซีน่าไปไหนเนี่ย หนาวจัดจนจะตายเลยนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ไม่นะซีน่าห้ามตายนะ ถ้าตายแล้วทำยังไงล่ะเนี่ย เล่นใหม่นะเนี่ย โอ้โห โอ้ my god ป๊อบจะช็อกแล้วตอนนี้ไอเดนยังรู้สึกมีเสน่ห์อยู่เลย เฮ้ย แฟนถูกจับตัวไปนะเนี่ย ในเมื่อเรารวยนะคะ เดี๋ยวป๊อบจะเอาเครื่องปรับอากาศไว้ในห้องกันแล้วกันนะ ซึ่งเครื่องปรับอากาศเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดนี้ค่ะทุกคน <laughs> อยู่ในห้องครัวนะคะ ที่ปรับอุณหภูมินั่นเอง แต่มันก็จะเปลืองไฟนิดหน่อย แต่ว่า ก็คือมีเงินเยอะไง มีเงินเยอะจะทำอะไรก็ได้ ก็มาปรับอุณหภูมิในบ้านนะคะ ก็คือให้อุ่นขึ้น เพิ่มค่าใช้จ่ายไปนิดหน่อย <laughs> ไม่นิดหรอก แต่ว่าคือเงินเรามันเยอะเกินไป เดี๋ยวนะ ไอเดนก็อยากมีลูกกับซีน่าทุกคนเนี่ย พยายามมีลูกกับซีน่าคือใน part ที่แล้วนะคะ ก็มีคนบอกว่าถ้าซีน่ามีน้องก็ดีเหมือนกันนะ เห็นไหม แต่ว่าตอนนี้ซีน่าต้องกลับมาให้ได้ก่อน <laughs> ตอนนี้ซีน่ายังไม่กลับมาเลยนะ เหลืออีกไม่รู้กี่นาทีนะถูกลักพาตัวไป ไม่รู้จะทำอะไรซีน่า โอ้โห เกือบตุยเย่แล้วไหมล่ะ ลาวลุ่งพุ่งแรงเลยพุ่งไปนอกโลกเลยเนี่ยตอนนี้ ความสำเร็จด้วย คืออะไร ความสำเร็จของใครเนี่ย ซิมถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป3ครั้ง เอ้ย ซีน่า3ครั้งแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ซีน่าเผชิญความหนาวมากเกินไป เฮ้ย อย่าตายนะ อย่าตายนะ มาอยู่นี่ มาอยู่นี่ ขออนุญาตใช้คำสั่งหายตัวมาที่นี่ ห้ามตาย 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 เฮ้ย ไอ ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย
Cluspa Yaril, Morahe, Brapia Bosa. Ha! Kiboy Iba. Yap, yay, Blissna.
เฮ้ยทุกคน ซีน่าได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้ว คงเป็นเพราะคำขอร้องที่ไอเดนไปขอกับยมทูต เขาเกือบร้องไห้
Vipna!
โอ้ my god ซีน่าอยู่นี่ ใจจะวายตาย ซีน่าโอเคใช่ไหม โอเค ยมทูต ขอบคุณได้ไหมอะ กดคุยอะไรไม่ได้เลยทุกคน คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่เคยแบบ ทำให้ซิมตายแบบนี้เลยนะ ตอนนี้นะคะซีน่ารู้สึกมีสมาธิสุดๆ เนื่องจากว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นโอ้โหเจ๋งเป็นบ้าเลยก็คือเมื่อกี้ว่ายังช็อกไม่หาย ประสบการณ์เฉียดตายการรอดอย่างหวุดหวิดทำให้ซิมผู้นั้นได้มุมมองชีวิตที่ดีกลับไปนั่นเองซีน่าจากนี้ซีน่าอาจจะเป็นคนดีมากๆแล้ว อาจจะแบบไม่อยากแกล้งใครแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนไปร้องไห้กับศพของน้องเจดี <laughs> น้องเจดีไปแล้วหรือเปล่าป๊อปไม่แน่ใจนะคะ ไม่เห็นวิญญาณแล้วอะแล้วตอนนี้ยมทูตก็คือมานั่งเล่นในบ้านเราแล้วอะตอนนี้ คุยกับเขาก็ได้ไหมเนี่ย คุยได้ทุกคนเป็นมิตรนะคะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรแล้วกัน ขอบคุณสนิทกันไว้ดีกว่า เผื่อที่ว่าอนาคตนะเราอาจจะ <laughs> ขอร้องอะไรจากเขาได้แบบนี้นะ ทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าไอเดนเนี่ยเป็นพ่อมดด้วย ก็ได้ โอ้ my god เป็นอะไรที่คือมันเศร้าจริงๆนะเนี่ย เราผูกพันมากับ challenge นี้มันนานมาก แล้วก็คือทำมาเป็นปีแล้วนะ จริงๆ ป๊อปอยากเล่นตลอดเวลาเลยนะ แต่ว่ามันก็จะต้องอัด The Sims ไปด้วยไง ในบางทีนะคะ ในวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ย ป๊อปไม่สบายนะ ก็เลยอัดไม่ได้ แล้วมันก็อยากเล่นน่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีก ป๊อปก็ติดโควิดนะทุกคน แล้วเสียงมันก็แหบ มันก็ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนหน้านี้อีกที่ไม่ได้ลงคลิปนานๆนั่นก็คือป๊อปไปทำงานนั่นเองนะทุกคน มันก็เลยหายไปบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ดังนั้นน่ะเราก็จะผูกพันกับเกมของเรากับตัวละครที่เราเล่นมันจริงๆนะ มันก็เลยรู้สึก เศร้าเลยเมื่อกี้ เศร้ามากแบบกลัวมาก กลัวซีน่าตายมากเลย งั้นเราจะให้ทุกคนไปใช้ชีวิตอย่างปกติ ซึ่งน้องโรสไม่ปกติแล้วหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้องไปทำงาน ต้องไปเรียนนะคะ วันนี้วันศุกร์ แต่ว่าพลังงานเหลือน้อยมาก สุขอนามัยก็ไม่มี <laughs> โอ้โห อะไรกันเนี่ย งั้นเราจะส่งซีน่าเข้านอนนะคะ แล้วก็ให้เดนมานอนข้างๆซีน่าดีกว่า ในวันต่อมาน้องโรสจะตื่นเป็นคนแรก ซึ่งน้องโรสก็คือยังหลับไม่พอเลยนะตอนนี้ โรสไม่ได้รู้สึกอะไรกับเหตุการณ์เมื่อกี้ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ ไอเดนยังรู้สึกว่า ขอความช่วยเหลือจากยมทูตได้ซีน่าก็รู้สึกอะไรต่างๆนานาไป แต่ว่าหายแล้ว เหลืออันเดียวนะคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องโรสกำลังโกรธอีกแล้วทุกคน ด้วยความที่เป็นนิสัยคนขี้โมโห เดี๋ยวจะทำให้ใจเย็นลงนะคะ หน้ากระจกในตอนเช้า แล้วก็สิ่งที่ป๊อบชอบทำในตอนเช้าก็คือทำให้รู้สึกสดชื่น แล้วก็แปรงฟันไปโรงเรียนนั่นเองนะทุกคน แต่ว่ากลับมาเนี่ยโรสต้องง่วงมากๆแน่ๆเลยอะเรามาที่ตู้จดหมายได้ น้องโรสไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้องเรียนเพื่อยกเลิกด้วยนะ ลงแผนปฏิบัติของละแวกบ้านของเราได้ด้วยนะคะทุกคน มีร้องเรียนเพื่อยกเลิกด้วย ยกเลิกอันปัจจุบันป้าที่มีการตัดน้ำนะคะ ในทุกวันพุธนั่นเองทำให้เราตัวเหม็นเขียวกันทุกวันพุธเลยนะเนี่ย แต่ก็เป็นการประหยัดนะคะ เขาโหวตมาแบบนี้เนาะ ตอนนี้นะคะนี่แผนปฏิบัติของละแวกบ้านในตอนนี้ แผนที่กำลังดำเนินอยู่และการลงคะแนนก็คือมีแผนการผลิตพลังงานสะอาดนะคะ จะมีแผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์กังหันลม แล้วก็เครื่องเก็บน้ำค้างด้วย แล้วก็มีอนุรักษ์น้ำนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละทุกคน แล้วก็ชุมชนความสนุก อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเกมอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้นะคะที่เสียงที่เยอะที่สุดนั่นก็คือมีรักอิสระด้วยนะ โอ้อันนี้ก็คะแนนไม่น้อยเลยนะคะ พอๆกันคือส่งเสริมเหตุชุลมุนวุ่นวายนี่ดีตรงไหนแล้วเนี่ย หวนคืนสู่วันวาน สิ่งที่น่าจะดีที่สุดในทั้งหมดนี้นั่นก็คือส่งเสริมศิลปะการสร้างสรรค์พระเจ้าโหวตให้2ครั้งเลยนะคะ แล้วก็นี่ป๊อปจะขอเลือกอันนี้นะคะ ขยับร่างกายและจิตใจนี่ ฝึกทักษะการออกกำลังกายรักษาสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นเอาไป6โหวตเลยนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เรามีแต้มเยอะนะคะ 266 แต้มไป7โหวต 8 9 10โหวตแล้วกัน <laughs> นี่เลือกเองโหวตเอง
Dunda Walake.
มีแต้มเยอะก็อย่างนี้แหละนะ ยังไม่ได้มีเวลามาแกะของขวัญเลยทุกคน อีก1ชั่วโมงงานซีน่าจะมาแล้วนะคะป๊อปไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อที่ซีน่าไปทำงานหรือยัง แต่ตอนนี้ป๊อปอยากฮิวใจซีน่ามากๆเลยนะ ป๊อปไม่อยากให้ซีน่าเนี่ย ไปเจอเหตุการณ์อะไรแบบเมื่อกี้อีกต่อไปแล้วนะ ไอเดน ฉันว่าฉันชอบจอนนี่ ฉันควรไปลองเสี่ยงดูไหม ลองเสี่ยงแปลว่าอะไร ลองซ่อนเหรอ ล้อเล่นทุกคน แล้วทำไมซาบีน่าจะต้องมาถามไอเดนเนี่ยฮะ ตกลงความรักกำลังจะก่อตัวได้สิไปเลยซาบีน่า เดี๋ยวซีน่ารู้ซีน่าจะหึงนะเนี่ยดูสิ ตอนนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่ได้ทำตามความฝัน นี่แหละความฝันของเธอคือนักวิทยาศาสตร์ผู้เก่งกล้านะคะ วันนี้แดดเริ่มออกแล้วค่ะทุกคน ปกติแล้วเนี่ยตอนเช้ามาจะไม่เหมือนตอนเช้าเลยนะ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มจะแบบว่ามีแดดขึ้นมาบ้างแล้วนะ ซึ่งมันก็แสงสวยมากเลยจริงๆนะ ดูสิทุกคน เราบ้านอยู่ในป่า โอเคงานซีน่ามาพอดีเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าร่วมด้วยนะ ป๊อปจะพยายามทำงานให้รวดเร็วนะ ทุกคนจะได้ไม่เบื่อ <laughs> ในคลิปที่มีแต่ทำงานทำงาน โอเค ในที่แห่งนี้นะคะ ซีน่าไม่ต้องกลัวการหนาวตายค่ะ อาจจะกลัวการร้อนตาย <laughs> แต่วันนี้บรรยากาศครึ้มๆ ไม่น่าจะร้อนอะไรมากนะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นการทำอะไรเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว อย่างเช่นใช้ซิมเรเกี่ยวกับนักท่องเที่ยว แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำภารกิจไม่เสร็จ การเลื่อนขั้นของงานเนี่ยเราให้ซีน่ามาทำเองก็ได้ แต่สิ่งที่เราจะทำให้ก็คือโลหะนั่นเอง เราต้องมาขุดหาโลหะหาของสะสมให้ครบ อันนี้ไอรอนยำ เฮ้ย ไอรอนยำ น่าจะอร่อยไหม <laughs> คนละยำ น่าจะได้นะคะ อันนี้ป๊อปไม่เคยเห็นที่มันเป็นสีขาวๆแบบนี้ ซึ่งมันก็สวยมากๆเลย ถ้าเกิดว่าส่งไปเนี่ยน่าจะได้เพิ่ม เราเหลืออีกแค่2อันเท่านั้นเองนะอีกกล้องนึงอยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ทุกคนป๊อปเพิ่งสังเกตว่าสิ่งของสิ่งก่อสร้างใน ที่ทำงานของซีน่าเนี่ยมันใหญ่มากเลยเทียบกับตัวซีน่าหุยทุกคนนี่ไงเต็มเลย อันนี้น่าจะมีแล้วนะคะซิมอะไรเนี่ย อันนี้ป๊อปคุ้นๆอยู่ ต่อไปอันนี้ก็หายากฟามิงโกเนียม เอ๊ฟามิงโกเนียมคุ้นๆเหมือนกันนะ น่าจะมีแล้ว อันนี้ก็หายาก เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้ไม่เคยเห็น ยูเทเนียมไม่เคยเห็นหรอวะทำไมชื่อมันคุ้นจังหูอันนี้สวยอะทุกคนโซเชียลไลท์นะคะ ค่อนข้างหายากสวยมากป๊อปชอบสีฟ้านี้มากเลยอะตอนนี้ซีน่าหิวแล้วนะคะ ผ่านไปอ๋อตอนนี้บ่ายโมงแล้วเป็นแซนด์วิชเจนะทุกคน ครั้งที่แล้วป๊อปลืมดูว่ามันเจหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรเนาะช่างมันเถอะซีน่ายังไม่ตุยเย่เพราะว่าสิ่งนั้นซีน่าตุยเย่เพราะว่าอากาศหนาว <laughs> เดี๋ยวให้ซีน่ามาคุยกับซาบีน่าก่อนนะคะ ก่อนที่จะควบคุมจิตใจให้เขาไปนอนหลับ อ้าวนอนหลับไม่ได้เฉย ดูดิ มีแต่กินกับนั่งอะทุกคน แต่ว่า quest มันบอกว่าให้นอนหลับ อ๋อ อัปเกรดซิมเลนี่หว่า ก่อนที่เราจะไปอัปเกรดซิมเรของเราให้สามารถบอกคนอื่นให้ไปนอนหลับได้นะคะ ซิมเรของเราอยู่นี่ แล้วก็มาคุยกับน้องหมา อัปเกรดซิมเลให้นอนหลับได้ อัปเกรดต่อ เขาบอกว่าให้ใช้ซิมเรกับนักท่องเที่ยวนะทุกคน วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาด้วยเหรอเนี่ย ไม่เห็นนะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราเน้นที่ขุด <laughs> ซึ่งก็ขุดไปหมดแล้วเนี่ย อ้าวทำไมน้องไม่ขยับอ่ะทุกคน น้องหุ่นยนต์ไม่ขยับเลย เอาแต่ว่าเสร็จแล้วเฉยเลย อัปเกรดซิมเลให้สามารถบอกคนอื่นให้ไปทำความสะอาดได้นี่ไง ป๊อปหาตั้งนาน ตอนที่มันบอกว่าให้ใช้คนไปทำความสะอาดก็คือ มันไม่มีอะไรสกปรกแล้วก็ยังไม่ได้อัปเกรดซิมเลลืมเลยอะลืมไปว่ามันต้องอัพก่อนนะคะ อัพเร็วมากแต่ว่าน้องหุ่นยนต์ของเราตัวเย่แล้วไม่ขยับแล้ว <laughs> ตอนนี้ เรามาสั่งซาแลบของเราดีกว่านะคะ ควบคุมจิตใจให้ไปทำความสะอาด นี่แน่ โอ้โห โดนแกล้งแล้วจ้าซาแลบของเราซาแลบโดนซีน่าแกล้งเรียบร้อยแล้ว ให้ไปทำความสะอาดนะ ต่อไปใช้ อัปเกรดดาวเทียม ผสมเซรุ่มนะคะ ให้ผสมเซรุ่มสังเคราะห์เซรุ่มหัวแล่นต้องมีสตรอเบอรี่แล้วก็คริสตัลอะไรก็ได้ ทั่วไปโอเค อย่ามาใช้คริสตัลหายากของฉันนะฉันห่วงมากเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปซีน่าต้องมาติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ซึ่งไม่อยากจะติดต่อกับมันเลยอะเพราะว่าซีน่าเพิ่งโดนจับตัวไป สงสารซาแลบซาแลบยังทำความสะอาดอยู่เลยอะควบคุมจิตใจคนในละแวกบ้านให้มีความสุขละกันนะทุกคน เพราะว่าซีน่าเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่เปลี่ยนไปจากโลกนี้ เอ้ยเทศกาลเครื่องเทศเริ่มขึ้นแล้วค่ะ แต่ว่าซีน่าของเรายังไม่เสร็จงานนะทุกคน จะเสร็จงานในตอน1 ทุ่มนั่นเอง ให้ผสมเซรุ่มขยายร่าง เซรุ่มขยายร่างเราจะต้องมีแอปเปิลกับมีกล้วย2อันนะทุกคน ซึ่งเราไม่มีเราก็จะทำการซื้อเลยค่ะทุกคนซื้อเลย มีแต่แอปเปิลอะทุกคนไม่มีกล้วยอะซื้อแอปเปิลมาก่อนนะ เราไปดูในสวนของเรามีกล้วยไหม มีแต่ว่ามันยังเก็บไม่ได้ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นใช่ต้นกล้วย มันเก็บไม่ได้ ไม่เป็นไรเราทำอย่างอื่นก่อนก็ได้นะคะ อัปเกรดจานดาวเทียม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอัปเกรดได้หรือเปล่า เราก็นำจานดาวเทียมของเรามาตั้งไว้ แล้วก็อ้าวอัปเกรดได้เฉย น้องหุ่นยนต์ของเรามันไม่ขยับจริงๆนะเนี่ย น้องพังหรือเปล่า น้องเป็นอะไรไม่รู้ ควบคุมจิตใจเพื่อนร่วมงานให้เปลี่ยนชุดนะคะป๊อปก็จะให้ซาบีน่าแล้วกัน น่าจะทันอยู่มั้งตอนนี้ก็คือเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะคะใน The Sims แล้วก็ 30 วิในชีวิตจริง <laughs> นี่เลย เราแกล้งซาบีน่าเลยอยู่ใกล้ๆ เดินมาใกล้ๆพอดี
Oh, Lenarga maybe.
เสร็จไหม โอเค อุ๊ย ซาบีน่าทำไมไม่ใส่กางเกงล่ะเนี่ย โอ้ my god โอ้โห 3 ชุดเลยเหรอ ไม่น่าจะทันแล้วล่ะ 3 ชุด ได้เงินโอเค 3,200 ซิมโมเลียน โอเคค่ะทุกคน หิมะตกแบบนี้ไม่ควรจะใส่ชุดนี้อยู่นอกบ้านนะโรส เข้ามาในบ้านเร็วๆ ทุกคนเข้ามาในบ้าน ซื้อเครื่องทำความร้อนให้แล้วนะคะ เครื่องทำความอุ่น เครื่องปรับอากาศ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้ว่าลืมกดอัดอีกแล้ว <laughs> พอดีว่ามันมีเสียงดังมาจากข้างนอกด้วยอะค่ะ เมื่อกี้นะคะ หลังจากซีน่าเลิกงานปุ๊บ ก็ไปที่เทศกาลนะคะ ไปแข่งกันกินอาหาร สุดยอดเลย ซึ่งมันดีมากๆ ซีน่านะคะ ก็เป็นคนที่กินเผ็ดได้ น่าจะอดทนได้มากที่สุดนั่นเอง แล้วก็กลับมาเหนื่อยล้ากันทุกคนเลย ให้น้องโรสมาเปิดกล่องของขวัญที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นไก่ตัวนี้มาเลยนะคะ น้องโรสเปิดได้ไก่ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นั่นแหละ เป็นวันหยุดวันสิ้นปีนั่นเองนะคะ เย้ จะเป็นอีกปีหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นวันเกิดโรส เฮ้ย เร็วไปไหมอะต่อไปเป็นวันเกิดโรสแล้วอะเอ้ย เร็วมากเลยอะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือซีน่าของเราเนี่ยได้ส่งทาสไปที่สมาคมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็น่าจะได้ครบแล้วแหละป๊อปคิดว่านะ ส่วนห้องนี้นะคะป๊อปก็ปรับเป็นตอนแรกมันมีโต๊ะหมากฮอต <laughs> อยู่ตรงนี้หมากรุกนะคะ แล้วป๊อปก็เอาเครื่องออกกำลังกายเป็นลู่วิ่งไฟฟ้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเสื่อโยคะที่โรสซื้อให้คุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีดีกว่าให้เป็นสีมิ้นท์ดีกว่า คุณแม่ชอบสีมิ้นท์นะคะ นี่เขียวมิ้นท์ไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะได้มาใช้เสื่อ แล้วก็ไอเดนเนี่ยจะชอบเล่นกีตาร์นะคะ ก็วางไว้ในห้องนี้แล้วกันเป็นห้องทักษะของเรานะคะ โอเคทุกคนดังนั้น EP นี้นะคะบ๊อบจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะ ถ้าสมมติใครนะคะ คิดว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดูกันนะป๊อบมีความสุขที่เล่น The Sims นะคะป๊อบก็อยากจะมอบความสุขให้ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันเอาไปไหนแล้วเนี่ย เดินมาแล้วก็เดินกลับ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ